ผลงานประเภทการปลูกและส่งเสริมการปลูก ก้องภพ อินต๊ะจักรมีจิตอาสาชอบงานพัฒนาเมื่อได้เป็นหมอดินอาสาเขาก็อาสาทดลองงานเกี่ยวกับการพัฒนาที่ดินทุกอย่าง กอบกับก้องภพเป็นแกนนำโครงการโรงเรียนแก้จนคนเสริมงามในจังหวัดลำปางเขาเลยทดลองปลูกหญ้าแฝกบนที่ดินของโครงการที่เสื่อมโทรมมาก แต่การปลูกแฝกต้องดูแลรักษาทำให้สมาชิกกลุ่มไม่ค่อยให้ความสำคัญก้องภพจึงลองเอาหญ้าแฝกมาปลูกในพื้นที่ตนเองบ้าง เขาปลูกตามแนวร่องลำไยปลูกตามสวนเกษตรผสมผสานปลูกมาได้9 ปีเขาเลยรักหญ้าแฝกเป็นชีวิตจิตใจ เพราะปลูกแล้วได้ผลดีมีตัวอย่างให้เห็นเพื่อนบ้านก็เริ่มสนใจ เขาจึงขยายพันธุ์หญ้าแฝกไว้แจกจ่ายให้คนที่สนใจเข้ามาขอได้ฟรีๆถึงการส่งเสริมหญ้าแฝกจะต้องใช้เวลานานในพื้นที่นี้แต่ก้องภพก็ยังตั้งใจทำไปจนกว่าจะหมดแรง